สวัสดีครับ สวัสดีครับผมอยู่กับผมครับวันนี้ครับ โจพาเที่ยวพา ชมธรรมชาติ พาเที่ยวเกษตรนะครับเนาะอยู่กับผมครับวันนี้ก็ วันนี้ก็จะมาพูดถึงในเรื่องการนะครับ การทำคลิป การลงคลิปนะครับเนาะ ผมว่านะครับพ่อแม่พี่น้องครับนะครับ การที่เราพ่อแม่พี่น้องหลายคนคงรู้จักนะครับ คลิปเรียวบน Facebook นะครับเนาะคลิปเรียวขออนุญาตเอ่ยนะครับเนาะ คลิปเรียวบน Facebook นะครับเนาะ อันนั้นคือนะครับ ผมก็ทำอยู่ทุกวันนี้เหมือนกันครับเนาะช่องผมผมก็ทำอยู่ทุกวันนี้เหมือนกัน แต่ผมมาเปรียบผมเอาลองเอามาเปรียบเทียบดูกับ YouTube นะครับเนาะ กฎเกณฑ์ทุกอย่างนะครับเนาะ ยากกว่า YouTube ครับ ผมบอกตรงนะครับ ใครที่ทำคลิปเรียวอยู่ตอนนี้นะครับ นะครับ ลองเอามาเปรียบเทียบแล้วคุณลองสร้างช่อง YouTube ลงดูนะครับ แล้วคุณลองเปรียบเทียบดูนะครับ นะครับผมอย่างกฎของเรียว กว่าจะผ่านแต่ละขั้นแต่ละอย่างนะครับ ถึงถึงขั้นแรกถึงจะมีแค่ผู้ติดตามแค่ห้าร้อยก็ผ่านได้ดาว แต่การสร้างรายได้จากดาวนะครับ ดาวไม่ใช่มาจากเฟซนะครับรายได้นะครับ ดาวมาจากเพื่อนนะครับ เพื่อนที่ส่งกำลังใจให้กันเองนะครับ ให้เรา นะครับ ถ้าเกิดว่าเขาชอบคลิปเราสนับสนุนเราเขาก็ส่งกำลังใจให้เรานะครับ ดาวคนละดวงสองดวงสิบดวงก็ว่ากันไปครับเนาะ อันนั้นคือรายได้ที่มาจากเราจากจากเพื่อนเราเองนะครับ แต่รายได้ของเขา ก็คือโฆษณา stream โฆษณา stream แล้วก็โฆษณา โฆษณา stream นะครับ แล้วก็ วิดีโอถ่ายทอดสด แล้วก็โปรแกรมสมาชิกนะครับเนาะ นะครับผมขั้นตอนสุดท้ายคือโปรแกรมสมาชิกนะครับ คุณต้องมีผู้ติดตามหนึ่งหมื่นคนนะครับ แล้วก็ มียอดมียอดการเข้ามาชมรับชม มียอดการที่คนคนที่เคยดูแล้วเข้ามารับชมย้อนหลังอีกห้าครั้งนะครับ ถึงคุณถึงจะได้เป็นเป็นสมาชิกเขานะครับเนาะถึงจะได้เป็นสมาชิกของโปรแกรม Facebook เขานะครับเนาะ ยุ่งยากครับ ผมลงดูแล้วครับ แล้วตอนนี้นะครับ การที่เล่นนะครับ dashboard นาทีอะไรการรับชมเขาจะมี dashboard ให้ดูนะครับ การเข้าถึงเราเท่าไหร่ การเข้าถึงผู้คนเราเท่าไหร่นะครับ การ การการการเข้าถึงผู้คนเราเท่าไหร่แล้วก็การรับชมวิดีโอเราเท่าไหร่ได้กี่นาทีแล้วครับ แล้วกว่าจะจะผ่านโฆษณา stream นะครับ อันนี้ผมลืมพูดไปข้ามขั้นตอนไปนะครับ กว่าจะผ่านโฆษณา stream พ่อแม่พี่น้องก็ต้อง กว่าจะได้เข้าขั้นที่สองคืออีกขั้นที่สองก็คือโฆษณา stream นะครับ กว่าจะผ่านโฆษณา stream นะครับพ่อแม่พี่น้องก็ต้อง มีผู้มารับชมหกหมื่นนาทีนะครับภายในสองเดือนนะครับพ่อแม่พี่น้องครับ โอ้ยคลิปพ่อแม่พี่น้องจะเป็นที่น่าสนใจพอไหมอันนี้ก็ขึ้นขึ้นอยู่ที่ตัวเราทำคลิปนะครับ เป็นเป็นที่น่าดึงดูดใจจากคนที่มารับชมไหมแค่นั้นนะครับเนาะ หกหมื่นนาทีนะครับ ภายในสองเดือน ถ้าไม่ผ่านตอนนี้จะจะตกเป็นเหมือนของผมนะครับ ถ้าไม่ผ่านภายในสองเดือน เข้าสู่วันที่สมมติว่าเดือนนี้มีสามสิบวันนะ เดือนกันยายนนะครับพอเข้าสู่วันที่สามสิบเอ็ด เอ้พอพอพอเข้าสู่เข้าเข้าสู่ถูกขออภัยครับพอเข้าสู่วันที่หนึ่งนะครับเนาะ เขาก็จะนับถอยเข้าไปถอยมาอีกนะครับ เท่ากับว่าแดชบอร์ดของพ่อแม่พี่น้องการนาทีที่รับชมของพ่อแม่พี่น้องก็จะลดลง ลดลงลดลงมาเรื่อยๆนะครับ จนกว่าจะครบ จนกว่าพ่อแม่พี่น้องจะได้หกหมื่นนาทีนั่นแหละครับเนาะ นะครับ ถึงแม้ว่า เดือนต่อไปนู่นนะครับเขาถึงจะนับเป็นเดือนใหม่ไปอีกนะครับนะครับ ก็คือเหมือนกับว่าพ่อแม่พี่น้องกลับมาเริ่มศูนย์ใหม่นะครับผมบอกตรงนะครับมันท้อครับพ่อแม่พี่น้องครับ นะครับ เว้นแต่ว่าพ่อแม่พี่น้องเออทำตัวให้เป็นคนดังทำให้ดึงดูดความสนใจจากผู้คนมากมายเข้ามารับชมได้นะครับมันถึงจะ ผ่านได้นะครับมันถึงจะผ่านได้เร็ว แต่ผมบอกมีคนหนึ่งครับเป็นไอดอลของเป็นไอดอลของเรียวเลยนะครับเรียว Facebook เรียวเลยครับผมขออนุญาตเอ่ยชื่อนะครับ ของคุณไอซ์นะครับเนาะคุณไอซ์นะครับคุณยายไอซ์นะครับตอนเขาทำคลิปโอ้โห เดือนเขาทำแค่ระยะเวลาสองเดือนครับเขาได้เป็นล้านวิวนะครับผมบอกตรงได้เป็นล้านวิวนะครับ คลิปคลิปนั้นผมจำได้เลยโดนวัวชนเต้นเต้นเต้นอยู่หน้าวัวแล้ววัวชนตูดเขาขออภัยนะครับวัวชนตูดเขาชนดากเขานี่แหละครับนะ ชนตุ๊บ ล้มนะครับคลิปนั้นเขาได้ล้านสองวิวล้านสองล้านสองล้านสองแสนวิวนะครับเนาะ เชื่อไหมเขาเล่นมาสองสามเดือนสองถึงสามเดือน แม้แต่ดาวเขายังไม่ได้ตั้งค่าเลยครับปกติดาวเนี่ยแค่มีผู้ติดตามห้าร้อยคนเขาก็ได้ตั้งค่าแล้วครับอย่างพวกผมนี่แค่มีผู้ติดตามห้าร้อยถึง แต่ตอนนี้ผู้ติดตามผมก็มีอยู่ประมาณ หกพันนะครับเนาะหกพันนะ ดาวดาวนี่คือผู้ติดตามขั้นต่ำต้องมีห้าร้อยนะครับอย่างที่ผมบอกดาวคือการแค่ส่งกำลังใจให้กันนะครับมันไม่ได้มาจากรายได้มาจาก Facebook นะครับมันเป็นรายได้จากเพื่อนให้เพื่อนนะครับเนาะ นะครับผม นั่นแหละครับเนาะ แม้แต่ดาวเขายังไม่ได้ตั้งค่านะครับเขาเขาเล่นมาสามเดือนยอดวิวเขาเป็นล้านนะครับเนาะ เขาเล่นมาสามเดือนแล้วแม้แต่ตั้งค่าดาวเขายังไม่ได้ตั้งเลย แล้วก็ตั้งค่าโฆษณา stream อะไรทุกอย่างเขายังไม่ได้ตั้งสักอย่างครับเขาท้อตอนนี้เขาบอกเขาหันไปเล่น TikTok ดีกว่าเขาบอก หันไปเป็นนายหน้าให้ TikTok ตอนนี้เขาก็พักเล่นเขายกเลิกการเล่นเรียวไปแล้วครับเขาเขาไปหันไปเป็นนายหน้าให้ TikTok ดีกว่า นะครับผมเนาะ ผู้ติดตามเขาเป็นแสนครับผู้ติดตามเขาเนี่ย สองแสนเก้าเกือบสามแสนนะครับ ยายไอ้นะครับที่ผมที่ผมบอก นะครับเขายังไม่ได้ตั้งค่าแม้แต่ดาวยังไม่ได้ตั้งค่าทั้งทั้งที่กดมันบอกว่าทั้งทั้งที่กดเนี่ยผู้ติดตามห้าร้อยจะได้ตั้งค่าแล้วนะครับ แต่ยายไอ้ในเล่นมาสามเดือนเนี่ยผู้ติดตามสองแสนเก้ายังไม่ได้ตั้งค่าเลยครับพ่อแม่พี่น้องครับ นี่นะครับอะไรที่ได้มาง่ายๆเร็วๆนะครับ นะครับอะไรที่ได้มาง่ายได้มาเร็วนะครับผมอยากจะบอกพ่อแม่พี่น้องครับมันก็มักจะไปเร็วนะครับเนาะ นี่แหละครับ ผู้ติดตามสองแสนเก้าเล่นสามเดือนครับยายไอ้นะครับ ผู้ติดตามสองแสนเก้าเกือบสามแสนเล่นมาสามเดือน แม้แต่ดาวยังไม่ได้ตั้งค่านะครับ นะครับผม นะครับ แล้วกฎเกณฑ์เยอะมากเยอะแยะมากมายไปหมดนะครับ ไม่เหมือน YouTube เราเนี่ยครับ ผมบอกตรงนะครับ ทุกวันนี้ผมก็เล่นเรียวนะครับ ไม่ใช่ว่าผมไม่เล่นนะครับ ผมว่าไม่ดี แต่ผมก็เล่น ผมผมเล่นแต่ผมผมเล่นเพื่อความสนุกความบันเทิงกฎเกณฑ์กฎเกณฑ์อะไรที่เขาตั้งมา ผมไม่สนใจหรอกครับ ผมจะลงเพลง เพลงอะไรก็ลงไม่ได้ มีลิขสิทธิ์ติดลิขสิทธิ์หมด เพลงอะไรก็เอามาลงไม่ได้ กฎเยอะแยะมากมายไปหมดครับพ่อแม่พี่น้องครับ นะครับ พิมพ์ตอบคอมเมนต์ตอบคอมเมนต์ก็ตอบคอมเมนต์ยาวไม่ได้ตอบคอมเมนต์ซ้ำๆเดิมๆก็ไม่ได้ ยาวก็ไม่ได้อะไรเงี้ยครับตอบคอมเมนต์ทีๆรัวๆติดต่อกันก็ไม่ได้นะครับใครเข้ามาคอมเมนต์คลิปเราอะไรเงี้ย ผิดกฎนะโดนเด้งโดนเซนสั้นหมดอายุโดนเด้งออกจากเฟซโดนเซนสั้นหมดอายุเซนสั้นหมดอายุคือการปิดการมองเห็นนะครับ ปิดกั้นเรานะครับ ไม่ขยายกลุ่มเป้าหมายให้เรานะครับ เหมือนกับว่าเราไม่ใช่คนเราเป็นหุ่นยนต์ไปตอบคอมเมนต์รัวๆอะไรเงี้ยคิดไปอย่างนั้นนะครับ กฎเยอะแยะมากมายครับ บีบบังคับครับ มองมองดูเผินๆมองมองไปมองมาทุกวันนี้ผมมองคิดว่า ผมพูดกับพูดตรงๆนะครับ หลอกครับ เหมือนหลอกให้เราไปโปรโมทโฆษณาให้นะครับ เหมือนหลอกให้เราไปโปรโมทโฆษณาให้เขาครับ ผมบอกตรงครับ คนที่ผ่านเขาก็ผ่านไปนะครับ แต่ผมบอกตรงเลยพวกที่ผ่านพวกทุกวันนี้พวกที่มีผู้ติดตามเป็นแสน นะครับ ผู้ติดตามเป็นแสนเป็นล้านนะครับ อย่างคนดัง ๆ ที่เขาเคยเล่นมาเป็นปีแล้วนะครับ ณตอนนั้นที่เขาเล่นนะครับกฎเกณฑ์มันยังไม่เยอะขนาดนี้ ผมบอกไว้เลยครับนะครับ ตอนนั้นจะทำอะไรก็ทำยังไงก็ได้ครับ แล้วเขาดังมาก็ คือกฎเกณฑ์มันยังไม่เยอะขนาดนี้ แล้วคนยังไม่หันไปสนใจเล่นเยอะขนาดนี้ครับ ทุกวันนี้ครับ คนผมพูดง่ายๆว่าไม่ใช่แทบจะครึ่งประเทศไปแล้วมั้งครับที่หันไปเล่นนะครับ เรียวนะครับ พอคนหันมาเล่นเยอะก็ตั้งสร้างกฎสร้างเกณฑ์ขึ้นมา บีบบังคับอันนู้นอันนี้ขึ้นมานะครับ นะครับ เหมือนกับว่าเขาหลอกล่อให้เราไป ไปโปรโมทโฆษณาให้เขาผมบอกตรงนะครับเนาะ นะครับ กฎอะไรอันนู้นอันนี้ก็ไม่ได้ โพสต์รูป ปลาติดมองโพสต์รูปอะไรปลาติดแหปลาอะไรนี่ก็ไม่ได้ผิดกฎครับ หมากระโดดหยอกกันก็หาว่าเป็นภาพความรุนแรงนะครับ ผมจะบอกให้นะครับ ผมโดนมาหมดแล้วครับพ่อแม่พี่น้องครับ ผมบอกตรงอย่าไปเสี่ยงครับไม่เสียเวลาครับ อย่าไปเสี่ยงเสียเวลาเลยครับกับเรียวถ้าใคร ถ้าสำสำหรับคนนะครับสำหรับคนที่คิดจะสร้างรายได้จริง ๆ นะครับ นะครับ คนที่อยากได้เงินจริงๆอย่าไปเสี่ยงกับเสียเวลากับเรียวนะครับ ผมบอกตรงเลยผมกล้าพูดในนี้เลยนะครับเนาะ นะครับ ผมบอกว่าหันชักชวนมาเล่นไอ้ที่มันเขาเล่นกันมานาน มันมีแบบมาแบบรายได้ที่มั่นคงจริง ๆ อย่าง YouTube ดีกว่านะครับ ผมบอกตรงนะครับ YouTube กดผมเข้าไปดูนี่ผมโหลดไอ้ YouTube Studio มาแล้วนะครับ ผมโหลดมาแล้วของผมนะครับ ผมเข้ามาดูอ่านดูกฎนะครับ ผู้ติดตามหนึ่งพันแล้วก็มีกฎแค่สองข้อนะครับ ถ้าแล้วถ้าคุณผ่านข้อใดข้อหนึ่งคุณก็ได้ ถ้าคุณผ่านเพียงข้อใดข้อหนึ่งคุณก็ได้สร้างรายได้อะไรแล้วครับสร้างรายได้ได้ตั้งห้าเครื่องมือนะครับ ไม่ใช่ว่าสร้างรายได้ได้ทีละเครื่องมือเครื่องมือเหมือนเหมือน Facebook เรียวนะครับ เรียวนี่คุณต้องผ่านทีละขั้น ต้องมีผู้ติดตามเท่านั้น ต้องมีนาทีรับชมเท่านั้น ถึงจะผ่านโฆษณา stream ทีละขั้นทีละขั้นทีละขั้น สามขั้นสี่ขั้นครับ ผมบอกตรงรวมๆแล้วระยะเวลาที่ทำ เป็นปีเหมือนกันครับ แล้วกฎเกณฑ์แล้วอะไรเยอะแยะมากมายครับเล่นก็ไม่สนุกไม่สบายใจผมบอกตรงนะครับเนาะ ถ้าใครคิดจะสร้างรายได้จริงๆหันมาเล่น ยูทูป ดีกว่าครับถ้าใครฝาก ถ้าใครชอบคลิปผมก็ฝากไลค์ฝากแชร์ด้วยนะครับพ่อแม่พี่น้องครับ ฝากกด ซับสไครบ์ ให้ด้วยนะครับเนาะ ผมบอกตรงนะครับเรามาทำมันที่มันจริงๆจังๆเป็นกิจจลักษณะดีกว่านะครับอย่าง YouTube เนี่ยผมเชื่อเลยเขาไม่หลอกแน่นอนเพราะว่าใครเขาทำทั่วประเทศทั่วโลกนะครับ YouTube แล้วเขาไม่มีการกักครับเขาไม่มีการกักกลุ่มเป้าหมายนะครับ นะครับเขาไม่มีการกักกลุ่มเป้าหมายเราอยากลงอะไรเราก็เลยลงได้เลยครับ เขาไม่มีการกักกลุ่มเป้าหมายเราลงไปเขาไม่ได้กันมาให้ ให้คนเท่านู้นเท่านี้เห็นเหมือน Facebook ครับ Facebook นี่คุณลงคลิปไปนี่ กว่าคุณจะขยายกลุ่มเป้าหมายกว่าคุณจะ กว่าเขาจะดันคลิปเราไปให้คนนู้นคนนี้เห็นนะครับ ใช้เวลาครับผมบอกตรง นะครับ แล้วมันแล้วแต่ระบบครับมันเลือกนะครับผมบอกตรง Facebook อ่ะมันไม่ได้ดูความสาระหรอกครับ คุณคิดดูแค่ว่าคลิปผ่าแตงโมดังเป็นล้านวิวนะครับแค่ผ่าแตงโมเฉยๆดังได้ไงเป็นล้านวิว คุณคิดดูครับแล้วทุกวันนี้ผมถามผมก็อยากจะถามเหมือนกันไอ้คลิปผ่าแตงโมทุกวันนี้ได้เงินหรือยังได้เงินมาใช้หรือยังครับ คนคนที่คนที่เจ้าของคลิปที่ว่าผ่าแตงโม นะครับ อะไรที่ได้เร็วมันจะมักจะไปเร็วนะครับ นะครับผมคนที่เขาได้ยอดวิวเป็นคนที่เขาได้ยอดวิวผ่านแตงโมเป็นล้านวิวทุกวันนี้เขาได้เงินมาใช้ยังผมก็อยากรู้เหมือนกันนะครับเนาะ นะครับผมว่ายังหรอกนะครับ มันไม่ได้ให้ง่ายๆหรอกครับเนาะ คลิปผ่าแตงโมเฉยได้ล้านวิว คลิปเอาคลิปเอาไอ้ที่สอนที่สอนปลาสอนกบไปสอนสวิงลูกฮวกขึ้นมานะครับนั่นก็เป็นล้านวิวครับ มันไม่มีหรอกครับพ่อแม่พี่น้องคลิปบ้านๆอย่างเรามันจะไปทำแบบอย่างนั้นให้มันรายได้ร่างทางรายได้ได้แบบบุ้มบั่มมัน เวอร์ครับมันเวอร์ครับดูแล้วมันเวอร์เกินนะครับเนาะ มันแล้วมันคนมันให้เป็นมันให้วิวแต่มันให้เงินไหมนะครับต้องดูตรงนั้นด้วยนะครับ นะครับเนาะ ผมเห็นเนี่ยในหน้าเฟซผมเนี่ยผู้ติดตามเป็นแสนสองแสนเนี่ย นะครับทุกวันนี้ผมยังเห็นนะครับเขาก็ยังไม่ได้ตั้งค่าโฆษณาเลยครับโฆษณา stream เลยครับ นะครับผม ยอดนาทีเขายอดนาทีเขาเป็นแสนนาทีนะครับเขายังไม่ได้ตั้งค่าโฆษณา stream ยังไม่เข้าเลยครับ <laughs> นะครับก็ดูแค่นี้ก็พอครับเหมือนยืดเวลายืดเยื้อนะครับถ้าถ้าเป็นกฎเป็น ระบบเขาจริงๆนะครับ ทำไมเขาถึงทำถ้าแค่ผู้ติดตามครบ ห้าพันคนแค่นาทีรับชมครบหกครบหกหมื่นนาทีก็ได้ตั้งค่าโฆษณา stream แล้วนะครับ แต่อันนี้ยังไม่ได้เลยครับบางคนผู้ติดตามเป็นแสนนาทีรับชมเขาเป็นแสนเป็นหมื่นเขาก็ยังไม่ได้ตั้งค่าเลยครับ มันเป็นเพราะอะไรครับดังนั้นเนาะ ผมว่าต้องต้องคิดดูดีๆนะครับใครที่คิดอยากจะเริ่มทำเรียวต้องคิดดูดีๆนะครับผมบอกตรงครับ นะครับ ผมผมบอกตรงนะครับผมไม่ใช่ว่าผมไม่สนับสนุนนะครับแต่ผมอยากให้คิดอยากให้คิดดูนะครับพ่อแม่พี่น้องครับ ว่าอันไหนที่มันแน่นอนกว่ากัน เราเราทำเราก็อยากได้รายได้เราก็อยากหวังผลประโยชน์ใช่ไหมครับพ่อแม่พี่น้องครับ แต่ละผมที่พูดไปผมอยากให้คิดดูว่าอันไหนมันได้ดีได้เร็วกว่ากันแล้วก็มั่นคงกว่ากันนะครับเนาะ นะครับ อย่าง YouTube เนี่ยผมรับประกันผม ผมแน่นอนครับเพราะว่าผมเขาได้กันแน่นอนทั่วโลกเขาทำครับเนาะ YouTube เฟซมันก็ทำทั่วโลกเหมือนกันนะครับ แต่กฎเกณฑ์มันมันจุกจิกเกินไปนะครับเนาะ ผมบอกตรง สี่ห้าขั้นตอนคุณต้องผ่านทีละขั้นนะครับ ในแต่ละขั้นคุณต้องใช้เวลาเป็น สองเดือนถึงสามเดือนนะครับ ผมบอกตรง นะครับผม อย่างที่ผมพูดไปนะครับ คุณยายไอ้นะครับเขาเล่นมาสามเดือนนะครับ ทั้งทั้งที่กฎจริงๆของ Facebook ก็คือ มีผู้ติดตามห้าร้อยคนภายในระยะเวลาหนึ่งเดือน คุณก็ได้ตั้งค่าดาวนะครับ นะครับ แต่ยายไอ้คุณเขาเรียนมาสามเดือนผู้ติดตามเขาสองแสนเก้านะครับเขายังไม่ได้ตั้งค่าดาวเลยครับแม้แต่ดาวเขายังไม่ได้ตั้งค่าเลย นับภาษาอะไรโฆษณา stream ก็จะได้นะครับ เขาท้อครับเขาเลิกเล่นเขาหันไปเป็นเขาบอกหันไปเล่นเป็นนายหน้าให้ TikTok ดีกว่า ทุกวันนี้เขาเลิกเล่นไปแล้วครับนะครับ <laughs> ก็คิดดูเอาเองครับพ่อแม่พี่น้องครับ อะไรที่มันมาเร็วมันก็จะมักไปเร็วนะครับเนาะ ผมก็ ผมก็เล่นมาทุกวันเหมือนกันครับ แต่ผมไม่ได้ใส่ใจอะไรมากมาย ช่อง dashboard ผมนี่ติดแดงติด อะไรเยอะแยะนะครับ ตอนนี้ลดกำลังลดลงด้วย แล้วใครที่เล่นครบสองเดือนนี่ช่องทุกช่องของ dashboard นี่จะลดลงครับการนาทีรับชมการเข้าถึงการมีส่วนร่วม นะครับ ผู้ติดตามของเรานี่ลดลงครับ ไม่รู้มันลดลงไปได้ยังไง มันลดลงเองครับ ผมบอกตรงนะครับ ยิ่งผู้ติดตามนี่เพื่อนเขาเพื่อนเราไม่ได้กดยกเลิกนะครับ แต่เขาลดลงเองครับ นะครับ เขาจะลดลงให้เราทำไมก็ไม่รู้นะครับเนี่ยนั่นแหละครับ คือเหตุผล นะครับอยากให้เรากดสร้างแรงกดดันให้เราไงครับ คือตอนนี้เขาเขาไม่ง้อแล้วครับเขาเขามีคนเข้าฐานเข้าไปเล่นเยอะแล้วไงครับเนาะ เขามีคนเข้าไปเล่นเยอะแล้วเขาไม่ง้อแล้วไงครับเขาสร้างแรงกดดันให้เราอยากให้เราเลิกเล่นครับอยากให้เราท้ออยากให้เราถอดใจอย่างเงี้ยครับ เป็นบททดสอบอะไรประมาณนี้นะครับเนาะ นะครับ แล้วก็ กฎเกณฑ์เยอะมากครับ ผมบอกตรงนะครับ คิดดีๆครับถ้าจะคิดเขาไปเล่นเลียวนะครับ อืม อย่างที่ผมพูดอย่างผมบอกนะครับ หมากระโดดยองกันก็ห้ามถ่ายนะครับเนาะเป็นภาพความรุนแรงนะครับ นะครับ ปลาติดแหติดมองก็ถ่ายไม่ได้นะครับ เป็น เนื้อหา ทารุณการทารุณกรรมนะครับเนาะ ผมพูดตรงๆ เขาจะห้ามทุกอย่าง ที่เราสร้างขึ้นมาคือเป็นคลิปคลิปนั้นจะเป็นที่ดึงดูดความสนใจนะครับ นะครับ เหมือนกับว่าเขาไม่อยากให้เราได้ยอดวิวง่ายๆอะไรอย่างเงี้ยครับเขาตั้งกฎเกณฑ์ขึ้นมานะครับ ผมบอกตรงนะครับ นะครับ อย่างคลิปที่ถ่ายปลาถ่ายถ่ายแหติดมองปลาติดเอไปถ่ายปลาติดมองปลาติดแหเงี้ยอย่างน้อยๆคนคนเขาหันมาสนใจนะครับ คนก็ชอบนะครับเขาก็ห้ามไปอีกเลยครับเป็นเนื้อหาการทารุณนะครับ ห้ามงัวล้มยังถ่ายไม่ได้เลยครับพ่อแม่พี่น้องครับ งัวเดินเดินอยู่ตกหลุมปุ๊อย่างเงี้ยครับตกหลุมแล้วงัวล้มนอนลงอย่างเงี้ย เป็นภาพการทารุณกรรมนะครับ มันยิ่งกว่าบ้าอีกนะครับผมบอกตรงนะครับเนาะ กฎเกณฑ์นะครับ อันนี้ที่ผมพูดเนี่ยผมกล้าผมกล้าพูดนี่คือผมโดนมันหมดทุกอย่างแล้วนะครับ ผมที่เล่นเรียวเนี่ยผมถ้าเปรียบเสมือนว่าเป็นรถเนี่ยผมออฟรถแล้วครับผมบุกเบิกมาทุกอย่างผมลองดูมันทุกอย่างนะครับมันผิดมาอะไรผิดอะไรถูกนะครับเนาะ นะครับพ่อแม่พี่น้องครับ นะครับถ้าอยากจะเล่นเราหันมาเล่น ยูทูปดีกว่าครับผมบอกตรงนะครับ YouTube นี่เป็นที่มั่นคงนะครับ แล้วเขาเล่นไอ้เล่นกันทั่วโลกมันก็คือทั่วโลกแต่มันไม่มีการมาจำกัดกลุ่มเป้าหมายของเราเหมือน Facebook นะครับ Face YouTube เราลงไปคนทั่วโลกเห็นเรานะครับ เห็นเราได้เลยนะครับ นะครับผม แรกๆเขาก็อาจจะส่งแค่ในประเทศนะครับแต่หลังๆไปคลิปมันก็จะดันไปเรื่อยๆไปทั่วโลกนะครับนะ แต่ Facebook นี่คุณจำกัดอย่างเงี้ยครับจำกัดนะครับ ผู้ติดตามเท่านี้มันก็จะจำกัดคลิปเราค่อยๆขยายกลุ่มเป้าหมายให้เราไปเรื่อยๆเรื่อยๆใช้เวลาครับเยอะครับผมบอกตรงรวมๆแล้วก็เป็นเปรียบเปรียบเทียบดูก็เป็นปีเหมือนกันกับ YouTube นี่แหละครับ นะครับผม แต่ YouTube เขาไม่เรื่องเยอะครับเขามีกฎเกณฑ์แค่สองข้อถ้าเราทำผ่านข้อใดข้อหนึ่ง เราก็สามารถสร้างรายได้ได้ทั้งห้าเครื่องมือนะครับ ของประเทศไทยเรามีห้าเครื่องมือนะครับ ทั้งหมด เครื่องมือของ YouTube มีอยู่เจ็ดเครื่องมือนะครับแต่ตอนนี้ไทยเราได้มาห้าเครื่องมือแล้วนะครับเนาะ นะครับประเทศไทยเราได้มาห้าเครื่องมือนะครับกำลังเข้าสู่ เขาบอกว่ากำลังที่ดู YouTube เขาก็บอกว่ากำลังจะมีเข้ามาอีกหนึ่งเครื่องมือนะครับเนาะ นะครับผมนะครับ เพราะฉะนั้นเราหันมาเล่น YouTube ดีกว่าครับพ่อแม่พี่น้องครับเนาะ นะครับ ผมบอกตรงครับ ต่อไปนี้ผมก็จะทำคลิปลง YouTube นี่แหละครับทุกวันนะครับ นะครับ เรียวผมก็จะลงบ้างไม่ล่างลงบ้างไม่ลงบ้างก็เหมือนผมจะเล่นเหมือนเฟซธรรมดาเหมือนที่ผมเคยเล่นมาสมัยห้าปีสิบปีที่แล้วเนี่ยแหละครับเนาะ นะครับ <coughs> ก็ นี่แหละครับ แชร์ประสบการณ์ให้ฟังนะครับใครที่อยากสนใจเล่นเรียวก็ลองคิดดูดีๆนะครับ ไอ้ที่ผมพูดมาทั้งหมดคือประสบการณ์ที่ผมโดนมาจากตัวเองทั้งหมดนะครับผมบอกตรงนะครับเนาะ ถ้าไม่เชื่อก็ลองสมัครเล่นดูได้ครับเราจะรู้นะครับผม แรกๆก็จะดีดูดูล็อกครับใครที่ไปสมัครเล่นแรกๆก็เหมือนกับเขาดันเราเหมือนกับเขา โอ้อันนู้นอันนี้ให้เราดีนะครับแต่พอผ่านไปสักพักสักเดือนหนึ่งเหมือนผมเนี่ย สักเดือนหนึ่งเนี่ยเราจะเริ่มพอคุณได้ตั้งค่าดาวปุ๊บเนี่ย แดชบอร์ดของคุณ จะเริ่มลดลงลดลงแล้วและเริ่มแล้วนะครับ แล้วก็เริ่มกฎเกณฑ์เริ่มเยอะขึ้นตอนแรกก็ใครที่สมัครมาเล่นใหม่ๆเขายังจะไม่อะไรมากมายนะครับ แต่นะครับพอคุณเล่นผ่านไปสักเดือนและคุณโพสต์นู่นโพสต์นี่อะไรที่คุณเคยโพสต์เริ่มจะไม่ได้ผมมองตรงนะ นะครับ อย่างแรกๆผมเคยโพสต์อยู่เหมือนกันได้ปลานะครับได้ปลาถ่ายปลาในถังขนาดไม่ต้องไปติดมองติดแหนะครับแค่ถ่ายในกระถังยังผิดเลยครับทุกวันนี้นะครับผม แต่ตอนที่ผมเล่นแรกๆผมถ่ายได้หมดครับปลาในถังปลาอะไรได้ปลามานี่นะครับ ไม่ผิดนะครับไม่มีขึ้นมาบอกนะครับ แต่พอมาถ่ายพอช่วงหลังเดือนหนึ่งมาตั้งแต่ได้ตั้งค่าดาวมานี่นะครับผม ไปถ่ายปลาในกระถังลุงผมกลางมองมาแต่ผมไม่ได้ถ่ายในมองนะผมรู้ว่ามันจะผิดกฎผมไม่ถ่ายติดมองขนาดเราหลีกเลี่ยงแล้วนะครับ เราลองมาถ่ายในกระถังก็ผิดเหมือนเดิมครับเนาะเนื้อหาของคุณไม่เหมาะสม ขัดต่อนโยบายชุมชนนะครับ เป็นต่อไปทางความรุนแรงพามการทารุณนะครับเนาะการทารุณกรรมนะครับ <laughs> นะครับกฎเยอะแยะครับ นะครับ ตอนนี้นะครับผมบอกตรงๆครับผมให้ผมให้ YouTube เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ผมให้เรียวแค่ สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับผมบอกแค่นั้นแหละครับเนาะใครที่ใครคิดจะสร้างรายได้นะครับ นะครับผม บอกตรงนะครับ อืมกฎเยอะแยะมากมายครับอะไรก็ไม่รู้ครับโหลด เพลงก็ไม่ได้อะไรก็ไม่ได้นะครับ เพลงก็ไม่ได้ เอออะไร ตอนนี้ตอนนี้ยังไม่บอกนะครับแต่ถ้าเราผ่านเขาถึงจะบอกนะครับเขาถึงจะไม่ให้เรานะครับรายได้นะครับผมเห็นเขาลงคลิปบอกหลายคนแล้วครับในในคลิปเดียว ตอนนี้เราทำไปเรื่อยๆอย่างเงี้ยเขาไม่บอกเราหรอกครับว่ามันจะผ่านในคลิปไหนที่เราลงเพลงไปเนี่ยมันจะไม่มีผลตอนนี้ แต่มันจะไม่มีผลตอนที่เราได้ตั้งค่าแล้วนะครับถ้าเขาส่งส่งเครื่องมือมาให้เราตั้งค่าปุ๊บ สมมติว่าได้ตั้งค่าโฆษณา stream นะครับหรือว่าโฆษณาเรียวนะครับ เขาจะส่งมาเครื่องมือมาให้เราตั้งค่าปุ๊บ นั่นแหละครับมันจะมีผลตอนนั้นแหละครับพอตอนที่คุณสร้างรายได้สร้างเหรียญได้แล้วตอนนั้นแหละครับ เงินคุณจะไม่เข้าบัญชีนะครับ เพราะว่าอะไรเพราะว่าเราคลิปไหนที่เป็นเพลงเราต้องไปไล่ลบให้หมดครับคุณจะลงไปกี่ร้อยคลิปก็ช่างคุณต้องลบออกให้หมดนะครับ เยอะแยะวุ่นวายครับต้องย้อนกลับไปกลับมามากมายผมบอกตรงครับ แล้วไอ้ที่คือพูดง่ายๆเขาหลีกเลี่ยงเราทุกอย่างอะไรที่เราจะสร้างรายได้ได้แบบสร้างให้คลิปปังได้แบบให้คนมาดูเยอะๆเงี้ย การลงเพลงมันก็เป็นการดึงดูดความสนใจของคนใช่ไหมครับ แล้วก็การถ่ายอะไรที่มันน่าสนใจเงี้ยมันเป็นความดึงดูดทั้งนั้นแหละครับ คือเขาต้องการแบบ ต้องการหลีกเลี่ยงให้เราผู้คนมาเข้าชมคลิปเราแบบเยอะแยะมากมายอะไรอย่างเงี้ยครับ เหมือนกับมันบังคับให้เราแบบไม่ให้มีคู่มารับชมเยอะแยะมากมายอะไรอย่างเงี้ยครับ ดูดูไปดูดูมาเหมือนมันสร้างกฎขึ้นมาแบบ หลีกเลี่ยงไม่ให้ผู้คนเข้ามาดูคลิปเราเยอะอะไรอย่างเงี้ยครับเหมือนจะหลอกหลอกล่อเราให้มาโปรโมทโฆษณาให้เฉยๆนะครับผมบอกตรงนะครับนะ เอาเป็นว่าแล้วแต่ความคิดนะครับผมคิดอย่างนี้นะครับทุกวันนี้นะครับผมเล่นผมก็เล่นไปอย่างนั้นผมไม่ใส่ใจนะครับ ผมเล่นแค่ว่าเออเมื่อก่อนเล่นคลิปเฟซธรรมดาก็ยังเล่นเปลืองเน็ตไปเฉยๆเปลืองเน็ตไปเปลืองค่าเน็ตไปเฉยๆก็ยังเล่นนะครับ ทุกวันนี้ผมก็เล่นไปก็แค่นั้นแหละครับลงลงไปแต่ผมไม่ได้สนใจผมอยากลงเพลงผมก็ลงผมไม่ได้สนใจกฎเลยครับผมไม่คิดว่าผมจะได้รายได้หรอกครับทุกวันนี้ผมบอกตรงนะครับจากเรียว ครับ ผมไม่คิดว่าผมจะได้รายได้จากเรียวหรอกครับทุกวันนี้นะครับ ผมลงผมก็ลงลงไปงั้นนะครับ เล่นเล่นไปงั้นคลายเครียดครับ แค่นั้นแหละครับ โอเคครับพ่อแม่พี่น้องครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ ถ้าชอบคลิปนี้ของผมนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ผมด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับผม สวัสดีครับ